แจงปุณณาสาภรรยาแจ๊สชวนชื่นออกมาโพสต์เฉลยอาการที่ทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาล ลั่น ขอบคุณสามีและลูกที่อยู่ข้างๆ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างตกใจกันเลยทีเดียว เมื่อแจ๊สชวนชื่น ได้ออกมาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยการโพสต์ภาพภรรยาอย่างแจงปุณณาสา กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นของโรงพยาบาล และมีลูกสาวน้องแตงไทยกำลังยืนมองคุณแม่ซึ่งแจ๊ส ชวนชื่นได้เขียนแคปชั่นที่แฟนๆอ่านแล้วต่างเป็นห่วงอาการของแจง เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัว โดยแจ๊สได้เขียนแคปชั่นว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ ปลอดภัยนะเมีย พร้อมอีโมจิสีขาวอีกหลายดวง แจงปุณณาสาเผยอาการป่วย ล่าสุดทางด้านแจงปุณณาสาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ตนถือช่อดอกไม้ พร้อมเผยถึงอาการป่วยที่ทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยเธอเขียนแคปชั่นว่า ขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ส่งดอกไม้มาให้เพิ่งได้ออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะ ปวดหัวมากจนตาปิดไปหนึ่งข้างต้องสแกนสมอง เข้าใจแล้วค่ะว่าความคิดมีผลกระทบ อย่างมากต่อไปนี้จะพักสายตาให้มากขึ้นเครียดให้น้อยลง ขอบคุณสามีและลูกที่อยู่ข้างๆไม่ห่างและขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยนะคะ ตอนนี้ลืมตาได้ปกติแล้วค่ะ ทางด้านแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจมากมายอาทิร่างกายมันเริ่มฟ้องแล้วสอนแต่คนอื่นดีๆนะเรา เอาไม้เรียวมาจะฟาดให้พักบ้างสายตามันมีล้าได้นะเธอ หายไวๆนะคะแม่ พักผ่อนเยอะๆนะคะพี่แจง ไวๆพักผ่อนเยอะๆอย่าเพ่งโทรศัพท์มากพยายามอย่าเครียดนะจะรักและเป็นห่วง แม่เพิ่งรู้ข่าว หายเร็วๆนะคะแม่รักนะส่งกำลังใจมาให้จ้าลูกรักดีวันดีคืนค่ะ หายไวๆนะเพื่อนพักผ่อนให้เยอะๆหน่อย